My First Word หนังสือคำศัพท์พร้อมภาพประกอบ มีคำศัพท์พื้นฐานที่อยู่รอบตัวเด็กๆให้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่เครื่องแต่งกาย ธรรมชาติ ผัก และอีกมากมายหลากหลายหมวดหมู่ สามารถใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบของการทำกิจกรรมได้อีกด้วย ใช้คู่กับปากกา Talking Pen จะช่วยให้เด็กๆออกเสียงคำศัพท์ได้อย่างถูกต้อง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talking Pen ค่ะ
My first words.
Moon. M O O N. Moon.
พระจันทร์
Star. S T A R. Star.
ดวงดาว
Rain. R A I N. Rain.
ฝน
Sky. S K Y. Sky.
ท้องฟ้า
อย่ารอช้า มาเพิ่มคลังคำศัพท์ให้กับเด็กๆด้วย My First Word กัน